ก็วันนั้นก็ฮานะ ผมแบบ อะไรนะ ที่เขาถาม ไม่กี่วันนี่แหละ ที่เขาถามผมว่า อาจารย์ช่วยอธิบายคำว่าวิตกวิจารณ์ให้หน่อย <laughs> ผมก็อธิบายซะฮาเลยนะ ก็วิตกวันนั้นผมอธิบายว่าก็เหมือนแบบ วิตกกังวลทุกข์อยู่อะไรประมาณนี้ <laughs> ส่วนวิจารณ์ก็แบบเสียงที่มันพูดออกไปเนี่ย เสียงที่มันคิดอยู่มันก็บรรยายไปเรื่อยบรรยายเหมือนเรากำลังวิจารณ์ใครอยู่อะวิจารณ์มันเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะ <laughs> คืออธิบายแบบคนไม่รู้ตำราใช่ไหมเราก็แบบหัวข้อมันก็คงเป็นแบบนี้แหละนะอย่างเงี้ยนะ ก็ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้อ่านตำราไม่ได้อ่านตำรานะถ้าอธิบายก็อธิบายเป็นสภาวะถ้าเอาตำรามาเทียบเนี่ยผมจะพูดไม่ถูกนะถ้ามันผิดขึ้นมามันก็จะยุ่ง <laughs> แต่วันนั้นผมก็บอกว่าผมเดาเอานะวิตกวิจารณ์ก็คงเป็นแบบนี้มั้งอะไรประมาณนี้นะ ก็อธิบายแบบคนไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จักคำปริยัตินะ ก็ใช่ไหมมันก็เหมือนภาษาไทยอ่ะมันก็เป็นภาษาไทยวิตกก็คือวิตกกังวลไงวิจารณ์ก็คือแบบพูดอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ <laughs> วิจารณ์เนี่ย <laughs> แต่ในทางที่เขาแปลใช่ไหมในอารมณ์ของฌานนะ วิตกวิจารณ์ปิติสุขเอกคตานะเอาไม่ได้แปลอย่างนั้นเนี่ย ก็ฮาๆไปนะไม่ซีเรียส <laughs> เพราะผมก็บอกตลอดว่าผมไม่เก่งตำราอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเป็นสภาวะได้หมดนะพูดได้นะ ปฏิบัติอยู่กับรู้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือสังขาร แม้กระทั่งตัวรู้ที่รู้อยู่แล้วคิดได้วิเคราะห์ได้คือสังขาร รู้ด้วยใจรู้เหมือนอิ่มอกอิ่มใจอยู่ครับ ให้ดูอย่างเดียวนะครับดูอย่างเดียวนะอย่าไปตีความนะครับถ้าท่านตีความปุ๊บมันจะช้าเลยนะมันจะช้าลงไปเลย แล้วบางทีมันแน่ใจไม่แน่ใจอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความสงสัยขึ้นมานะเพราะว่ามันไม่แน่ใจนะมันยังมีความสงสัยอยู่ ก็ดูเฉยๆนะครับไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรสักอย่างนะอย่างเห็นกายก็เห็นเคลื่อนไหวแล้วก็หยุดเคลื่อนไหวแล้วก็หยุดแค่นี้จบนะจบนะไม่ต้องไปวิเคราะห์นะถ้าวิเคราะห์มันจะเป็นการคิดนะครับมันเป็นวิปัสสนึกนะไม่ใช่วิปัสสนานะครับ ก็ไปปฏิบัติ ดูนะ <laughs> อย่าไปเชื่อมันนะอย่าไปเชื่อเสียงที่มันปั่นเรานะอย่าไปตามมันนะครับรู้ว่ามันพากเฉยๆนะ อย่าเข้าไปเป็นมันเด็ดขาดนะครับเรื่องนี้มันละเอียดนะถ้าเมื่อเราเข้าถึงสมาธิขั้นลึกแล้วตัวนี้จะละเอียดมากต้องมีครูบาอาจารย์นะครับ ดูอย่างเดียวนะอย่าไปปรุงมันอย่าไปปรุงตามมัน ให้ดูมันปรุงก็พอนะครับ แล้วลองดูนะ